สวัสดีค่ะพบกับงวดนี้รวยอีกแล้วนะคะวันนี้เรามาคำนวณหวยมาเลย์สองตัวนะคะบนล่างค่ะซึ่งสูตรนี้นะคะบอกเลยว่าง่ายมากๆคำนวณง่ายนิดเดียวนะคะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาฝากทุกคนกันเพื่อเพิ่มแนวทางช่องทางรวยนะคะในการซื้อหวย สูตรนี้นะคะบอกเลยค่ะว่าเราเพียงแค่นำนะคะผลของสองงวดที่ผ่านมานะคะตัวเลขบนล่างมาคำนวณแยกกันนะคะตามที่เราให้เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเราจะคำนวณกันยังไงนะคะ อันนี้นะคะเราก็จับคู่กันไว้ให้แล้วนะคะตามลูกศรนี้เลยเดี๋ยวเรามาแยกให้ดูกันค่ะว่ามีตัวเลขอะไรบ้างนะคะตัวเลขชุดแรกนะคะที่จะได้ก็จะเป็นสองบวกเจ็ดนะคะเท่ากับเก้าค่ะ สี่บวกสาม เท่ากับเจ็ดค่ะ เจ็ดบวกสี่ เท่ากับสิบเอ็ดนะคะก็จะใช้แค่เลขหน่วยนะคะนั่นก็คือเลขหนึ่งค่ะ สี่บวกสี่ค่ะเท่ากับแปด เจ็ดบวก หกนะคะ เท่ากับสาม หกบวกสี่เท่ากับศูนย์ค่ะ และสองบวกสามเท่ากับห้าค่ะ ซึ่งเมื่อเรานะคะได้ตัวเลขชุดมาแล้วนะคะเราก็จะทำการจับคู่ตัวเลขกันค่ะก็จะได้เป็นดังนี้นะคะเป็นเลขเก้าเจ็ดค่ะ หนึ่งแปด สี่ศูนย์ สามห้า สี่สาม สี่เจ็ด เจ็ดสี่ แปดศูนย์นะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าสูตรนี้นะคะเรียกได้ว่าเข้าหลายประตูมากๆนะคะทั้งตัวบนตัวล่างนะคะเข้าหมดเลย ก็อย่าง สี่เจ็ดนะคะก็ออกตัวล่างนะคะ เจ็ดสี่ก็ออกค่ะ สี่สามเลขก็เข้านะคะแล้วก็สี่ศูนย์ สามห้าไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะเข้านะคะงวดวันที่เก้าที่ผ่านมา เลขที่ออกก็คือสี่ศูนย์และสามห้านะคะตัวบนตัวล่างเข้าหมดเลยค่ะ เอาละค่ะเรามาคำนวณนะคะงวดที่จะถึงนี้กันเลยนะคะเหมือนเดิมเลยค่ะเราก็นำผลนะคะของ สองงวดก่อนหน้านะคะนั่นคืองวดวันที่หกและวันที่เก้านะคะมาคำนวณกันเลยค่ะโดยการจับคู่ตัวเลขเหมือนเดิมอย่างที่เราให้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาแยกเป็นเลขเดี่ยวให้ทุกคนดูกันค่ะตามลูกศรที่เราชี้ไว้เลยก็จะได้เป็นเลขเจ็ดบวกเลขห้านะคะ เลขสามบวกเลขสี่ค่ะ เลขเจ็ดบวกเลขสี่นะคะเจ็ดบวกห้าเท่ากับสิบสองนะคะ สามบวกสี่เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสี่เท่ากับสิบเอ็ดนะคะ สามบวกห้านะคะเท่ากับแปด สี่บวกศูนย์นะคะเท่ากับสี่ค่ะ เจ็ดบวกสามนะคะเท่ากับสิบนะคะ เอาแค่เลขหน่วยนะ สี่บวกสี่นะคะเท่ากับแปดค่ะ และเจ็ดบวกศูนย์เท่ากับเจ็ดนะคะ หลังจากที่เราได้แล้วนะคะเราก็นำมาจับคู่ตัวเลขเหมือนเดิมเลยนะคะเดี๋ยวเราจะจับคู่ให้ดูว่าเลขเด็ดนะคะสองตัวบนสองตัวล่างหวยมาเลมีอะไรบ้างค่ะงวดนี้ก็จะได้เป็นสอง เจ็ดนะคะ เจ็ด หนึ่งค่ะ แปด สี่ค่ะ ศูนย์ แปดค่ะแล้วก็แปด เจ็ดนะคะ ลองไปซื้อลองไปหากันดูนะคะว่าจะใช่เลขที่คุณชอบไหมแต่ถ้าเกิดว่าคุณชอบตัวเลขไหนนะคะหรือว่าจะสลับตัวเลขเพิ่มก็ได้นะคะแล้วแต่ความชอบเลยแต่ถ้าเกิดว่าคุณชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามเราด้วยนะคะเพื่อเพิ่มช่องทางในการรวยได้เร็วขึ้นนะคะพบกับการคำนวณหวยใหม่ๆนะคะสูตรหวยใหม่ได้ทุกวันนะคะที่ช่องงวดนี้รวย